มันเฮียมาแต่ใส่วะ เอา where is where where ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วหวัดดีจ้า พี่น้องมาพอกับโกมดรีวิวจ้ะเมื่อนี้ก็มามีรถ Toyota Revo Smart Cab ตัว E นะจ๊ะ รุ่นปี สองพันสิบแปด พี่น้องเข้ามาเบิ่งภายในกันเลย กุญแจรีโมท ฟังก์ชันพวงมาลัย แล้วก็เกียร์หกสปีดเด้อพี่น้อง ข้างในก็จะเป็นแบบรีโวทั่วๆไปนั่นแหละพี่น้อง แบบเดิมๆคือเก่าถุงลมระบบ เอ บี เอส มีให้ครบเลยพี่น้องจ๋า วิแต่ดังดีขนาดเลย รถคันนี้ก็มาให้ดาวอยู่เจ็ดบาทพี่น้องดาวอยู่เจ็ดบาทค่างวดหกพันหกร้อยบาทตลอดสัญญาแปดสิบสี่งวดเงินสดเอาไปสามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอาเลยเอารถไปโอนเลย มาทดลองครับก่อนเนี้สัญญาซื้อขายก็กมดได้เลยเด้อ ดาวเจ็ดบาทนี่ฟรีประกันภัยให้พร้อมเด้จะสดหรือจะผ่อนก็ว่ามีรถสไลด์ส่งมาไม่ฮอนดาบอนจุดทั่วประเทศฟรีไปเลยเด้อบ่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวพี่น้องมาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน